สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาล่า ผึ้งมิ้ม รังหรือว่ามิ้มรังเล็กๆตอนนี้เราได้เจอแล้วนะครับ เราได้เจอผึ้งมิ้มละหนึ่งรัง รังแรกนะครับ ตอนนี้บ่ายบ่ายสี่โมง สี่โมงเย็นนะครับสิบหกนาฬิกา ผมจะเริ่มล่า น้ำมิ้มหนึ่งวัน เอา ไม่เห็นนะครับ มันอยู่เข้าไปลึกอยู่ ผมจะคงจะ น่าจะไม่มีที่วางนะครับเพราะว่ามันเข้าไปยากมาก เดี๋ยวผมขอ เห็นป่ะครับ ถ้า สังเกตดีๆมันจะมีนะครับ ผึ้งมิ้มตอนนี้ไม่มี รังมันเริ่มจะล้างแล้วนะครับแต่หัวน้ำหวานปิดเต็มเลย แบบมันอยู่ข้างในลึกเสียเหลือเกินไม่มีใครเห็นนะครับ มันอยู่ในป่า <laughs> คนหาก็เลยหาไม่เจอ ผมเพิ่งจะมาหานะครับมาล่ากัน ผมจะวางไว้ไหนให้ท่านผู้ชมได้เห็นเดี๋ยวผมจะ แปลออกมาให้ ดูกันเลยนะครับเดี๋ยว เอาออกมาเสร็จเดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่ง ขอเอาก่อน ซูมดูครับ มาแล้วครับ เอาออกมาแล้วนะครับ ท่านผู้ชม น้ำผึ้งของเราเอ็น้ำมิ้มผึ้งมิ้มของเราโอ้โหดูครับ หัวน้ำหวาน ปิดเต็มนะครับ ตอนนี้หัวน้ำหวานแบบ ปิดเต็มมากดูครับ แต่แม่ออกแล้วนะครับไม่มีลูกแล้วนะครับ ที่เราออกมาจากเมื่อกี้ครับ นี่หลังแรกเลยหลังแรกแหกหมาน ดูครับ เอาง่ายๆนะครับแต่ตอนตอนวางวางพวกนี้มันมัน มันหาที่วางกล้องไม่มีแล้วก็ ผมก็เลยได้ได้เอาออกมาก่อน เอาออกมาแล้วก็มาถ่ายให้ดูนี่แหละครับเอาง่ายๆครับเอาพวกนี้ครับเน้นควันครับ ถ้าถ้าเรามีอุปกรณ์แบบนี้จะง่ายหน่อยครับเพราะระวังไฟป่าด้วยเนาะ <coughs> ถ้าเราดูดบุหรี่หรือว่าเอาเอาไฟ เอาไฟตีอย่างเงี้ยครับ มันมันจะเกิดเปลวไฟได้แต่แบบนี้มันจะมีแค่ควันครับมันจะไม่มีไฟเลย ไม่เกิดอันตรายไม่เกิดไฟป่าด้วยครับ ไปมันจะค่ำครับ สิบหกนาฬิการังแรกของเรา ในวันที่สิบสี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ นี่คือรังแรกนะครับ มันว่าเราจะได้กี่รังวันนี้ครับ โอเค ผม ถ่ายไว้แบบนี้เพื่อที่จะ เอาไว้แคป เออไม่ต้องแคปก็ได้ครับถ่ายเลยครับ โทรศัพท์รุ่นนี้ ดีมาก หลังแรกครับ หลังแรกของเราครับ หัวน้ำปิดเต็มครับ <laughs> หวานหวานครับหวานเจี๊ยบ